สวัสดียามเย็นครับทุกคน วันนี้ ลมมาแล้ว ลมหนาวมาแล้ว นี่เงียบ ทุกคน บ้านอาจารย์ก็จะประมาณนี้ เงียบ สงบ เนี่ยทุกคน ลมมาแล้วครับ ลมเย็นมาแล้ววันนี้ ก็ขอให้ทุกคนได้มีความสุข เปิด ไฟ โซลาร์เซลล์ทำไมไม่ติด จับพิกัดยังไง ติดแล้ว เนี่ยครับทุกคน โซลาร์เซลล์ หลอดนี้ก็ จ้าอยู่นะ อาจารย์ก็ติดแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดตลอดเผื่อมีคน มีใครเดินผ่านมีหมามีแมวเดินผ่านก็มันถึงจะติด เนี่ยทุกคนที่ จอดรถตรงนี้เลย แต่ก็สว่างดีครับ แต่สักพักหนึ่งก็จะดับในตัวของเขาเอง ก็ติดไว้ คิดเอาไว้ถ้ามีที่เป็นที่นาที่ไร่ นะก็จะติดไว้ประมาณนี้ เนี่ยทุกคน ต้นไม้ ข้างกำแพงอาจารย์ก็จะติดหลอดไฟเอาไว้ เพื่อที่จะ ให้ได้แสงสว่าง นี่มุมของอาจารย์มุมใหม่ ทำไว้นั่งเล่นไว้ กินกาแฟไว้ นี่ ทำไว้ เนี่ยทุกคน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข คิดสิ่งไหนสิ่งใดก็ ให้สมปรารถนาทุกประการ ไม่ติดไม่ขัดทำอะไรก็ ให้เป็นเงินเป็นทอง ให้เป็นผู้มีปัญญาในการใช้ชีวิต เป็นผู้มีปัญญาในการพิจารณาไตร่ตรองวิถีทางของตัวเอง วันนี้ก็จะลุยงานอีกสักพักใหญ่ๆน่าจะเอาให้จบ คืนนี้ พรุ่งนี้ก็จะได้ ไปทำอย่างอื่นตื่นสายๆหน่อย นะครับก็ให้ทุกคนมีความสุขใน เย็นวันนี้เย็นวันศุกร์นะครับ ก็ กลับบ้านกลับช่องโดยสวัสดิภาพกันทุกคนทุกท่านทุกคน สวัสดีนะครับสวัสดีครับ